คอยมีข่าวให้มาแจ้งทุกคนเนาะพวกเจ้าทรัพย์สินวุ่นวายเนาะชีวิตก็ได้ให้เนาะบางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ลงไปนี่แหละพวกเจ้าชีวิตเนาะาไฟไหม้เฮือนเนาะไฟไหม้เฮื่อเนี่ยเห็นป่าไฟไหม้เมื่เลยม,มั้งเมื่เมื่เลย,เลยจะหายไปเมื่เลยเนาะยังใครแต่มันบูมใหม้เมื่ทั้งหลังแต่มันก็ไหม้แบบว่าครึ่งนึ่งอะนะ สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเอเชียนไลน์อินยูเอสดีขอโทษขออภัยน้อยนะนนาบทท่านน่ะนะครับบทท่านได้นะำได้ลงคลิปหลายมือเนาะเพราะว่านะนนามคอยมีข่าวให้มาแจ้งทุกคนเนาะพวกเจ้าสับสนวุ่นวายเนาะชีวิตก็ได้ให้เนาะบางครั้งก็ขึ้นบางครั้งก็ลงไปนี่แหละพวกเจ้าชีวิตเนาะอ่ะฮะกาเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนเด้ออย่ายอมแพ้เด้อน้องๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้เทามีข่าวไลน์มาแจ้งนั่นก็คือเพราะว่านันน ่อยทับสนวุ่นวายย้อนว่าไฟใหม่เหือนเนาะไฟใหม่เหือนเนี่ยจชื่อได้ว่าเหือนหลังนี้ที่คอยซื้อไปนั่นนๆคอยเคยทายคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะอ่ะฮะคอยซื้อไปแล้วคอยให้คนเซาน่ะมันบอกแล้วไฟมันใหม่พวกเจ้าโอเคไฟใหม่เนาะอ่าคอยสิมาบอกความแตกต่างระหว่างไฟใหม่อยู่เมืองเมืองไทยหรือเมืองลาวหรืออยู่เมกาเนาะมันสิแตกต่างกันแบบไหนเนาะโอเคคอยสิไปเบิไงให้ให้ทุกคนแบบบางกอลเลสโก มืดเลยพ่อเจ้าหมูมืดเดี๋ยวใคาจะมาเบิงบนพี่นะมันสิจักมืดดนวยเพราะพอมัน,ม,นมันบุมีน้ำมีไฟเนาะเขาเจ้าตัดมันเลยพ่อเจ้าโอเคเห็นบ่ไม่มดืดพ่อเจ้าไงแต่ว่ายูพี่นาะมันอนาะหลังจากไฟไหม้ปุ๊บเนาะอันนาะพวกล่ะน,นะพวกรับเพลิงนาะขาเจ้ามาภายในห้านาทีพ่อเจ้าโอเคห้านาทีเข้ามาหอดเลยโอเคมาเบิงบนี่นะ้าพ่อเจ้า เห็นป่ะแล้วพี่พวกแกเห็นป่ะไฟใหม่มืดเลยมึงเองมืดมืดเลยแต่ว่านั่ะยุพี่เขาเจ้าควบคุมได้เนาะหลังจากเขาเจ้าหู้ว่าไฟใหม่สิเนาะมีคนโทรหานายวันบ้นเนาะโทรห่านในบันล่ะภายใน5นาทีโอเคคนมาเป็นร้อยเลยพวก้าโอเคเพราะนหลังจากนี้นาะคนมาเป็นร้อยเลยโอเคมาเขาเจ้าดับได้เนาะเขาเจ้าดับได้แต่ว่ามันก็เสียหายไปหลายอะไรเห็นป่ะเสียหายไปมืดเลยเนาะยังไงแต่มันบบใหม่มืดทั้งหลังแต่มันก็ใหม่แบบว่าครึ่งนึ่งอะนะ แต่ว่าเขาจะควบคุมได้น้อข้าจะใหเบิ้งว่านอ่ะความเร็วล่ามันทันใดโอเคเบิ้งนี่นะท่านผู้ชมเบิ้งกองอันเนยเจ้าหน้าข้าจะอธิบายเรื่อว่านอ่ะมันฉีดแตกต่างจากบ้านเท้องไปไหนเนาะนี่คือควาำมือนห่านยนะเนาะ มันเกิดานะาคอยกับพแน่ใจว่าเขากําลังานะเขากาลังตรวจสอบอยู่ว่ามันเกิดมาจากอย่างเนาะค่อยคิดว่ามันนะถ้าเป็นภาษาลาวเนี่ยถ้าถ้าคอยเดาวบูพิษนะมันน่าจะเกิดจากหม่องนี่เนาะมันเกิดจากไปว่านะไฟฟ้ารัดวงจรนะคอยคิดว่าเห็นว่าม่นไม่กามันเป็นไหมเลยพวกเจ้ามืดเลยพวกเจ้าเห็นว่ามดมดทั้งหลังเลย เครื่องคองโบได้อย่างเลยอะไรค่อยก็เลยน่ะน่ะค้าค้านุ่งนุ่งเนาะบีซีครับตัวนี้นี่แหละก็เลยว่าบ่มีเวลาหน่ะน่ะบ่มีเวลาได้น่ะน่ะได้อัดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ้งนั่นเองเนาะเขาแจเจาะมาเห็นเนาะขาจะเจาะทั้งหลังคามาพวกเจ้าบอกเครื่องนุ่งเครื่องคองมืดท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเบื้องสั้นสองเนาะ อันนี้มันกับเปกับเพมากพวกเจ้าเห็นป่ะโอ้ยงั้นคอยพวก,กเจ้าเอ้ยแต่ว่าตัวนี้มันอคนนอยแห้งค้นเซาเนาะคอยค้นเซาแต่ว่าคอบายออบ่ได้่อยบ่ได้อยู่นี่เนาะ เบื <Cornell>. ้งแม่พวกเจ้าเขาเจ้าทุบมัดแน่พวกนี้นะห้องนอกห้องน้ายังทุบมัดเนาะเห็นปะขาเจ้าบุกกันนะเพราะว่าน่ะนะเขาเจ้าสิบบุตสนเนาะเขาเจ้าสิบบุตสนว่าน่ะนะเฮือนเจ้านั่นน่ะอ่าล็อกหรือบล็อกเนาะเขาเจ้าทุบประตูข้ามาทุบปงเยี่ยมข้ามาเด้อพวกเจ้าทุบหลังคาเข้ามาเนาะเพื่อสิเพื่อสิมาศีดน้ำอันะพวกเจ้าโอเคเห็นปะถือว่าแบบระบบเขาเจ้านี่อันน่ะอันน่ะควบคุมได้ดีเนาะ แบบคือเขาบอกะมีคนโทรหานายมันมันปุ๊บเนาะห้านาทีข็าเจ้ามาหมดเลยเห็นป่ะห้องนี้เนาะเดี๋ยวขาใชเบิง์ทางนอกเนาะเห็นว่าพวกเจ้าเนี่ยหลังคมหลังค้าเนาะเห็นว่าขาเจ้าเนี่ยนะขาเจ้าเจาะเข้าไปนะเพื่ออย่างเพื่อนี่นะดับเพื่อดับไฟเนาะเอาน้ําซีดเข้าไปเนาะแบบว่านะคือเขาเอกะแบบว่านะมันค้นเป็นร้อยค้นพุ้นับพวกเจ้ามาเนาะเห็นป่ะ นี่แหละสาเหตุที่ค่อยโบดได้อันอนอารคลิปมาให้ท่านผู้ชมนนนเนาะเด่กเห็นบ่าิลงไปให้่บางเด้อมดเลยพระเจ้ามดเลยเห็นบ่าเครื่องของเนาะ บได้อย่างเลยเนนาะหลังคมหลังคาเขาจะทุบมัดเนาะคอยกระบุ้งว่าเป็นอย่างเขาคือทุบไปะนะแต่ว่า,น,าน่าจะเป็นระบบขาเจ้าจะนะคอยกระบุ้งกันเนาะจะทุบมัดพวกเจ้าโอเคเครื่องของเนาะถึงว่านะถึงว่ามันโบไม่แต่ว่ามันกระถึกควันนะพวกเจ้าเขาก็เอาโบาได้อยู่ดีเนาะถือควันมันกระเหม็นกันอย่างเนาะโอเคทนผสมเนาะนั่นน่เฮื่นอนหลังนี้ถ้าทุกคนจือได้เนาะ อ่าค่อยซื้อน่ะค่อยบม่แน่ใจว่าเดือนใดเนาะน่ะประมาณ5้าเดือนหลังมันบอที่ค่อยเฮ้ยเคยเห็นคลิปตัวนึงไงนะมันบอล่ะสิเห็นบอแต่อีต้นมันพวกเจ้วงามงามเลยมันบอได้ยี่หลังใหญ่มหามหาศาลเนาะแต่ว่าค่อยซื้อในราคาถึกเนาะแล้วค่อยกับมาแปลงแล้วกันค้นเสาเนาะค่อยเก็บคาเสาเนาะแต่ว่าไฟไหม้เนาะเห็นบอแน่นอนนะครับท่านผู้ชมบรนณาบัานนี้ค่อยสิมาว่าความแตกต่างอยู่ใะนามอยู่เมกากับอยู่เมืองไทยหรือเมืองลาวอยู่แถบเอเชียเขาเนาะอ่า พวกเจ้าสี okay. <tech> okay. uh ่พวกเจ้า huh. ส uh ี่เห็นหน้าตาคอยมันบอแทนที่อยู่บ้านเฮานี่ไฟไหม้ไฟอย่างไฟไหม้น้ําท่วมอย่างบ้านเฮาคนเขาสี่ห้สี่ห้องเนาะแต่เป็นอย่างพวกเจ้าบบเห็นหน้าตาคอยให้หรือห้องมันบอเพราะว่าอย่างโอเคอยู่พี่มันอนานระบบประกันภัยกับเจ้าดีเนาะอ่ะฮะอ่าเธอมันไหม้มันอย่างสี่หน่อยกับโบได้วอลลี่เนาะ่อยกับโบได้วอลลี่ย้อนอย่างพราะว่ายอย่างนั้นนะรัฐบาลหรือว่าประกันบริษัทประกันภัยเนี่ยพวกเจ้าเขาเจ้าต้องจ่ายเงินค่อยคืนโอเค คช่ไมที่ชีอันนันขั้นคืออยู่บ้านเขาเนี่ยโอ้ยห้องห้องให้เนาะ,ะไปไหว้ฝ้าไหว้แทนไหวอย่างมันบวระเพราะว่าอย่างมันบวระเพราะว่ามันเป็นอาชีภไพรมันบอกแต่ว่านี่นี่งคอยจีบห้องบวให้เนาะเพราะว่าอย่างอคอยหู้ว่าคอยต้องได้เงินคืนเนาะ อ่บางอันนี้อันนี้จะไปว่าคนอื่นจะไปบอกคนอื่นเด้อยอย่างบอกบางคนพวกเจ้าค,คนที่บูดีนะข้าเจ้าแหง้งนะข้าเจ้าแห้งจะให้ไฟไหมเพราะว่าอย่างไฟไหมเนี่ยไฟไหมมันเขาได้เงินโอเคอยู่ไม่กล้ามันเป็นเรื่องนั่นเนาะระบบมาแล้วแต่ว่านนะ่ะน่ะยูบูยจะไปจูดกับได้ได้ไปจูดเขากับกวดสอบกันเนาะคือคือของใครนั่นกันบอกมันมีฮอตพวกกันนะพวกเท้า,พว,ทาพวกแบบว่านนะั่นระบบอันตำรวจแบบระบบแบบคลื่นกับเอฟบีไอนี่นะข้าเจ้าสิมาข้าเจ้าสิมาตรวจสอบเนาะข้ามิพอเขาห้องว่าอินสเปกชันภาษาอังกฤษวันนี้อินสเปกชันนะพวกเจ้ามาถึงแปลว่าน่ะน่ะ คนที่มาหาข้อมูลน่นนะเจ้าคนมากวดสอบว่านั่นมันเกิดจากอุบัติเหตุแทบบอรหรือว่ามันเกิดจากอันนะจากคนเป็นคนเฮ็ดหรือว่าคนคนตั้งใจจูดอย่างสีนาพวกเจ้าขจายที่มาที่ถ้าสมมติเขาอยู่บุญเขาตั้งใจจูดซิมเจ้าก็ไ่ได้เงินหนอแต่ถ้าสมมติว่าั่นมันเกิดจากอาคีไพรสสิบวัน,นละขเจ้าขจา,า,ายเงินเจ้าเนาะแต่ว่าน่ะจ่ายเท่าไหร่นั่นเป็นบอละคอยสิบบอกในคลิปนี้เนาะแต่บัดเมื่อหน้าถ้าใอยได้เงินก่อนเราคอยสิงสิบอกเด้อคอยเซ็ตคลิปอีกคลิปที่สองโอเคแล้วคอยสิ อันนี้ก็จะเป็นอนนนายู่ต่อหน้าเหงื่อเนาะมันก็สีมีเห็นว่านาเอฟซีลลายๆคนอาจจะเคยถามคอยว่านนาต้นไม้อยู่เมกาคือบุญนี้ดอกคือบุญนีใบเนาะมันบอกว่าบุญนีใบเนาะเพราะว่านนา่วนหลายตอนนั้นคอยทายมันเหมมันเป็นย้ำย้ำหนาวนะย้ำหิมะพวกเจ้าเนาะย้ำนย้ำหิมะมัน่ะทุกอย่างใบไม้นี่มันสีลรยหมดเลยพวกเจ้าเนาะแต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันเป็นย้ำห้อนอยู่เมกาเนาะเห็นไหนี่ยิ่หน้าเหงืนอคอยเนาะอันนั้นก็เส้นทางเนาะเส้นทางยุติตอนหน้าเหงื่อนั่นเองเนาะ เห็นเนาะเดี๋ยวค่อยาทายเงบังนะพ่อเจ้ากะบุ้ยไายดอกกะบุ๊ยไายดอกยังให้เกิดเนาะแต่มันเกิดไปแล้วก็เสียจัรไงๆได้พ่ะเจ้าก็ต้องได้ทําใจเนาะแต่ว่าสิ่งนึงก็คือว่าอะไรข้าเจ้าสิใจคอยขึ้นมัดเนาะเป็นเครื่องนุ่งเครื่องถือคนที่กระเจ้าเศร้าอยู่นี่นะหรือว่าน่ะเป็นนี่อย่างก็แล้วแต่ขราเจ้าใจไเขาขึ้นมัดเนาะสิ ่อยกับบูหู่ตลอดเมื่อวานนี้มันหลังจากไฟไหม้บบไปเลยเนาะไฟไหม้ปุ๊บสินะ่ะเนี่ยมันก็มีคนอยู่แถวนี้นาะพวกตำรวจต่างๆเขาก็ไปค้นหาว่าเฮือนี่แม่น่ะนะเฮือนี่แม่น่นะแม่นผู้ใดบ,บเป็นเจ้าของเนาะหลังจากนั้นเขาก็จะโทราหาเราแล้ว่อยกันมาเบิงเนาะตกใจเมื่อคกันได้บุเคยเกิดจเจือตั้งแต่นาะนตั้งแต่มาอยู่เมกาบุเคยเกิดขึ้นจ้าเจือเนานะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของข่อยกันประสบการณ์เนาะพวกเนาะนี่เนาะกาง้ามได้พวกเนาะเนาะมันกับบุได้หลังใหญ่มาโหัวร้านอย่างหรอกแต่ว่านั่นนะ เขาซื้อไว้เพื่อเป็นธุรกิจเท่านะโอ้น้องๆหลายคนมักถามว่านะ่ะข่อยเฮ็ดอย่างอยู่มองนอกเนาะแบบนี้แหละพวกเจ้าสัลาคข่อยเฮ็ดแบบน่ะอสังหาเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งในเบียกงานที่ข่อยเฮ็ดเนาะอข่อ,อยซื้อเฮือนซื้อเฮือนแล้วก็แปลงแปลงแปลง,แ,ปลงแล้วก็ใค้นเซาเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเียกงานข่อยเฮ็ดหลายอย่างเนาะคือก่เม้าแหละอันนี้นะ่ะตำรวจเขากษียณอันนี้มากันไวนะ้เนาะขับวัใค้นเข้ามาเนาะ ย่านเป็นโจรเป็นอย่างนะั้นพวกเจ้าเนาะนะฮเพราะว่านหะนนะเขาจะให้แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องแค่นั้นเข้า,ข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 ามาโอเคแบบเจ้าของเฮือนบออย่างสินะอมืมืดเลยพวกเจ้าเนาะเฮ้ยเบิ้งแล้วก็เป็นตาเสียใจปัจจายลืมคืนอีกบันดนึงเนาะ นเมื่อวานนี้จนว่าน้ำตาพอสยอกเขาก็ได้มองดวงเห็นนะเขาเจ้าน,นั่นนะทุบออกมกกืดพวกเจ้าเห็นบ่าอือเพนั่นไม่การเป็นสิทธิ์เลยพวกเจ้าเห็นบ่าแบบมันบริคือแบบอันน่ะซีเมนต์อย่างแบาบาบ้านบ้า,านเฮาเนีย่ยย่แถวเหนือด้วยนี่เขาว่าอยู่แถวเหนือเนาะแถวเหนือของไม่การนะแต่ว่าถ้าสมมติอยู่แถวแคลิฟอร์เนียแถวนาฟลอริดาน,นั่น เหนือมันอาจจะค่อยคือแบบบ้านหาวเนาะแบบบ้านอันน่ะอ่ามียงก่ออ้บุกเก่าบ่่งีนะมุนอะย เห็นแล้วก็อีตอนขวนนัญเนาะเบิ่งน้าพวกเจ้าเครื่องคองเบิ่งนี่นะพวกเจ้าเด้มบ้องไหมขาเจ้าทุบออกหมดพวกเจ้าเห็นปะขาเจ้าทุบออกหมดเลย นคค e. คะคอยก็เลยว่าน่ะนะค้าเวียดค้างานค้านี่นี่แหละคอยก็เลยบทได้ทายคลิปอย่างให้ทายคลิปอย่างให้นะท่านผู้ชมได้เบิรงเนาะโอเคท่านผู้ชมเนาะนะนะหลายๆคนอาจจะมีคําถามเนาะนะนะคือเครื่องนุ่งเครื่องถือเฮาได้์ัซนเฮ็ดไปไหนบอกเพราะมันมัดเลยเพราะแก้วใหม่มัดเลยเนาะแต่ว่าอยู่พี่นะพวกะแก้วนั่นเนาะสิเป็นเครื่องนุ่งเครื่องถือสิเป็นอาหารการกินสิเป็นอย่างแรกแต่อยู่ในเหือเนี่เนาะ บริษัทประกันภัยกับเจ้าจ่ใจเขาเม็ดเลยโอเคเนาะคอยกับหุ้นว่าคอยจะได้เงินหลายเงินน้อยจำได้เนาะแต่ว่าน่ะบ้านนั้นคอยกับขึ้ว่าแล้วใคอยี่มาน่ะเฮ็ดคลิปอีกคลิปที่สองอีวานได้เงินหลายประมาณจำได้เนาะอะฮะแล้วใอยกับที่มาแปลงเฮือนนี่เนาะแล้วหลังจากนั้นอาจจะมีทุกคนอาจจะย์คำถามว่าแล้วเขาจะไปยุ่ไปกินไปนอนใส่บาร์คาราเจ้าสิซอกกันนะเซาเฮือนให้เฮาแล้วาราเจ้ากับขั้นสมมุติบุเซาเฮือนเขากสรเอายนะเขาจะให้เขานี่ไปนอนอยู่ห้องแฮมโอเคนอนอยู่ห้องแฮมแล้วคาร์เตอร์กระจายให้คาห้องแฮมให้เฮาเนาะ ซ้ำซ้าที่แปลว่าน่ะนะคอยคิดว่าน่ะนะให้คนมาเบิ้งแล้วน่ะนะมันต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ6เดือนพวกเจ้าโอเคหเดือนที่จะแปลงเฮือนนี่แล้วเนาะโอเคต้องใช้เวลาอยู่6เดือนฉันก็คอยต้องไปอยู่ห้องแฮมหรืออย่างที่น่าประมาณ6เดือนเนาะบริษัทประกันภัยเขาก็จ่ายค่อยมดเลยโอเคมันสิจักห้องจัดราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะเขาต้องจ่ายค่อยเนาะอืมสิอันนี้แหละคือน่ะนะระบบยูเมกามันก็สิดีแบบนี้แหละเพราะว่าน่ะนะมันคือคือบมต้องมาเถียงกันนะ ระบบเขาาเจ้ยุติธรรมดีเนาะแบบว่าแฟ่แ so ฟ่เนาะขย้วยแมายบอคือเขาจ่ายเขาสิเขากับโบมีการต่อรองว่าจ <hel mi> ่ายเท่าไหร่บัดเขาสิมาอ่ามาจ่ายเงินเนี่ยเขาสมมุ่นมันเกิดมาสิมาเขากับมากวดเบิงเนาะอ่าเขาเขาข่อยกับต้องจ้างทนายของข่อยเนาะอ่าเขาเจ้ากับมีทนายของเขาเจ้าเนาะอ่าแล้วทนายเขากับทนายเขากับบริษัทที่แบบว่าน่เขย้วยห้องว่าน่ะโบรกเกอร์นะเขาเจ้ากับสิมาเฮ็ดเวียนน้ำกันเนาะเขาเจ้ากับมาต่อสู้น้ำกันสินะขย้วยมาตที บริษัทประกันภัยเขากระิมาออฟเฟอร์ครับว่าโอเคคอยจใจเจสันนี่ได้บอทนายเขากับอันโบรกเกอร์เน่ยเขาก็สิมาคิดว่าโอ้จ่ใจสันนี่บ่ได้สิน่ะจ้าต้องจ่ายคอยหลายกว่านี้อย่างที่เขาจะมาสู้กันแล้วเขาจะมาเจอกันนะว่าเท่าไหร่เนาะโอเคเนาะนานาถ้าใครมีคำถามอย่างเนาะเจ้าเกับการเกี่ยวกับไฟไหม้หรืออย่างนี้นะเนาะกราส่งคอมเมนต์มาเด้อเนาะแล้วนานาถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์เนาะต่อนานาน้องๆนุ่งๆหรือว่าต่อทุกคน กพยายามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้หลายๆพวกเนก็เนาะเพื่อเป็นแฮงก์ลังใจให้เราเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอเกล้าคำว่าสบายดีบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่เด้เอ